ลูกพ่ออ้าวกูลืมกดสปิน มาดิลูกพ่อ คิวสวย8 บาทกูก็เอาจังหวะนี้กี่บาทกูก็เอาโอ้โหงู เฮ้ย วายไปคูณ2คูณ3คูณ4บึ้มไปสวย มาโอ้โหดอกนี้ไอ้เชี่ย
Everybody get your fucking hands up.
วันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกม Golden Queen กันอีกแล้วนะครับวันนั้นเพื่อนนะ มาทุนมา600 บาทนะครับวันนี้ผมจะเล่นไปที่ bet 10 บาทแล้วกัน นะฮะไอเกมนี้สามารถซื้อฟรีสปินได้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่คือหรอ ซื้อได้เหรอ free game อ่ะลองซื้อไปดิ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน free game แบบซื้อจะแตกดีหรือเปล่านะเพื่อนนะ มา จัดให้เขาหน่อย นะ มาดูกันเลยครับผม free game 8 free spin ภาพสวยอยู่นะเพื่อนนะสำหรับส่วนตัวผมว่าภาพมันสวยนะมาถึงก็ซื้อเลยก็ วัดดวงกันไปเลยนะครับ วัดดวงไปเลย มาดิโอ้โหอย่างน้อยๆกูต้องมีเคสละจังหวะนี้ มาดิ13 บาทกูก็เอาวะ มาดิ ซื้อไปนะ300คิวสวยมา24 บาทแล้ว49 บาทแล้วกูจังหวะนี้ วาวไป1 ดอกอุ้ยเย็ดเคสัญลักษณ์วายมาดิ โอ้โหโอ้โหคูณ2ด้วยเย็ดเคเย็ดเคมาดิดอกนี้ บึ้มบึ้มมันดิ สุดยอด เอาเรื่องจะจัด มาฮะ Golden Queen ไม่ทำให้คุณผิดหวังจริงๆนะครับ โอ้โหดอกนี้236 บาทเข้าไปแล้ว มาดิครับวายมาแล้วเพื่อน ไม่ได้ ลายไม่ตรง ไม่มีอะไรเข้าเลยจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหคุณจะเข้าอะไรดีนะหมา สวยดอกนี้ โอ้โหเอาเรื่องอีกแล้วนะครับผมนะท่านผู้ชม มา เอาต่อเลยแล้วกันเอาอะไรล่ะ ว้าวไปดิ เย็ดเคหมดแล้วเหรอ มาดิได้วายมาได้วายมาคูณ2ไปดิคูณ2ไปดิ ดอกนี้ big win ไปดิคูณ4เหรอวะ ก็ถือว่าเท่าทุนอยู่นะ เท่าทุนแล้ววะถ้ากูขาดทุน
Congratulations.
ได้กำไรเหรอ ได้กำไรมา60 บาท จะต่อไหม หรือเราจะปั่นธรรมดาดูก่อนนะ ไปปั่นธรรมดาก่อนก็ได้ปะ มา บาปเขาให้นั่นนี่โอ้โหไอ้เหี้ยปั่นธรรมดาก็เข้าง่ายนี่หว่ากูไม่น่าไปซื้อมันเลยนะครับ ปั่นธรรมดาก็เข้าง่ายเบื้อนมาดีครับดอกนี้ โอ้โหดูวาย เหมือนจะเยอะนะเหมือนจะเยอะนะ มา ไป เย็ดเค มาดิ18 บาทกูมาแล้ว เย็ดเค เย็ดเค ไม่มีวายมาเลยเย็ดเคเย็ดเค วายโผล่หัวมาแล้วครับผมนะจังหวะนี้บินไป โอ้โหไม่ได้ โอ้โหแฮวนะครับกูว่าแล้วทำไมมันเข้าง่ายจัง บินไปบินไปคูณ2จังหวะนี้ โดนนี้ไป โอ้โหวายไปดิวายขอเยอะๆเยอะๆขอเยอะๆโอ้โห16 บาทเอง คุ้มไหมเนี่ยกู ว่าแล้วทำไมมันเข้าง่าย
Congratulations!
โอ้โหไม่คุ้มเอาซะเลยนะฟรีเกม10 บาท แม่งจ่ายไม่ถึง100เลย มาอีกรอบนี้ มาดิครับโอ้โหโบนัสเข้าอย่างบ่อยเลยเหี้ย มา โอ้โห มากูจะดูดิมันเข้าบ่อยเข้าอย่างง่ายนะ มา ลูกพ่ออ้าวกูลืมกดสปิน มาดิลูกพ่อ คิวสวย8 บาทกูก็เอาจังหวะนี้กี่บาทกูก็เอาโอ้โหงู เฮ้ย วายไปคูณ2คูณ3คูณ4บึ้มไปสวย มาโอ้โหดอกนี้ไอ้เชี่ย146 บาท อย่าถามฮะทำไมได้น้อยเพราะว่ากูเบ็ดเล่นเบ็ดน้อยนะฮะ วายไป เออ เออ เออเออแล้วไปแตกกับตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหดอกนี้อ้าว5 แถวอ่ะ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห mega win super หรือเปล่าเพื่อนเอ้ย ซุปไหม super win ไอ้เหี้ยดอกนี้แตกดีกว่าซื้ออีกนะเพื่อนนะ โอ้ย360 บาทเน้นๆครับผม เน้นทุกดอกเน้นทุกดอก มาดิครับจังหวะนี้ มาดิ มา โอ้โหไม่มีอะไรมาเลย มาหน่อยดิ มาดิ บินมาสวย สวยคูณ2คูณ2คูณ4ไป บึ้ม Super win อีกแล้วหรือเปล่า super win หรือเปล่า มาดิ mega win เข้าไปแล้ว super win ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้บึ้มสวยมาดิครับ โอ้โห super win มา ของก็ดีจริงว่ะ JILI เนี่ยแต่โคตรง่ายโบนัสเข้าโคตรบ่อยนะครับ วายมาอีกแล้วเพื่อนจังหวะนี้ไป โอ้โหคูณ4ไป มาดิครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็น10 บาทจะแตกอะไรนักหน้าวะเนี่ย
Congratulations.
โอ้โห920อ่ะเพื่อน สรุปวันนี้ได้มา 1,600นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ